สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน สวัสดียามเย็นยามค่ำคืนนี้นะครับ พบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับ วันนี้มีมาเปิดแบ่งปันนะครับ รุ่นละสิบรุ่นนะครับนะรุ่นละสิบองค์นะครับนะเป็นรุ่นพญาครุฑนะครับนะรุ่นพญาครุฑมหาเศรษฐีรุ่นกินบ่อเสียงนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลานะครับ กินบ่อเสียงแปลว่านะครับ มีกินไม่มีหมดนะครับ ใช้ได้มีเงินใช้ตลอดปีตลอดชาตินะครับ และก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นยอดนิยมครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับนะนี่ฮะรุ่นมหาบารมีพี่ของหลวงปู่มหาศิลาพี่รุ่นเพียงละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่รุ่นเพียงละสามร้อยสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะส่วนพญาครุฑนะฮะรุ่นละสี่ร้อยพี่พญาครุฑรุ่นละสี่ร้อยพี่สามรุ่น หนึ่งพัน บาททุกองค์เลยพี่สามรุ่น หนึ่งพัน บาททุกองค์เลยครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ครับถ้าชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดเข้าไปได้เลยพี่วันนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องยี่สิบรายการครับจาก อี พี เย็นค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวมารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ๆนะครับ รายการที่หนึ่งพี่ขออนุญาตเปิดนะครับ รายการที่หนึ่งเปิดออกมาพี่ โอ้โหพี่ รายการนี้ครับสวยๆนะครับรายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยครับรายการนี้เปิดมาเป็นเนื้อนวะเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบครับ โอ้โหพี่แค่เปิดรายการแรกมาก็เดือดแล้วพี่จ๋าแค่เปิดรายการแรกมาก็เดือดเลยครับนะรายการนี้เป็นเนื้อนวะเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบครับนะนวะลงยาส้มฝังเพชรนะครับนี่ นะครับรายการที่หนึ่งพี่ฝังเพชรด้วยโอ้โห หน้าสวยๆนี่ครับนางพ่อโสธรพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบนะเนื้อนวะนะพี่จ๋ารายการนี้พี่ราคาเดิมครับเนื้อนวะราคาเดิมพี่ขอห้าร้อยบาท ขอห้าร้อยบาทพี่รายการที่หนึ่งครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่สองครับ รายการที่สองเปิดออกมาพี่โอ้โหพี่ รายการนี้ครับมาเป็นเนื้อลงยาแดงแรงฤทธิ์เลยพี่โอ้โหเลขโค้ดเบอร์พี่ นวะมาแค่พี่จ๋า นวะมาแค่พี่เลขโค้ดเบอร์หกหนึ่งครับนวะมาแค่พี่โอ้โหลงยาแดง โอ้โหรายการนี้ไม่ใช่ฝังพลอยพี่รายการนี้ผมขอแค่สี่ร้อย ห้าสิบบาทพอพี่ขอแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่โอ้โหนวะมาต่อเนื่องครับ องค์ที่สองเลยครับ ต่อมาเป็นองค์ที่สามครับโอ้โหธนวะมาอีกสุดจัดแล้วพี่นวะมากันต่อเนื่องครับสององค์เลยพี่จ๋านี่ครับ รายการที่สามพี่เปิดออกมาครับ รายการนี้ครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำครับโอ้โห รายการนี้เนื้อทองแดงรมดำพี่มาดูเลขโค้ดนะพี่จ๋า เลขโค้ดเบอร์ห้าเจ็ดสามครับเลขโค้ดเบอร์ห้าเจ็ดสามนะฮะลงยาน้ำเงินพี่ ลงยาน้ำเงินสวยๆอย่างนี้พี่นะครับนะฮะเอาละไปพี่รับไปพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะเอาไปบูชากันได้เลยนะครับพี่ต่อมาเป็นรายการที่สี่นะพี่จ๋านี่ครับรายการที่สี่เรามาเปิดลุ้นกันครับ รายการที่สี่เปิดออกมาครับเป็นเนื้อรายการอะไรครับมาดูกันพี่ รายการนี้เลขโค้ดมาเห็นก่อนเลยพี่เลขโค้ดเห็นก่อนเลยครับนี่ เลขโค้ดนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่สี่เจ็ดครับ มาดูครับเนื้ออะไรโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำครับเนื้อทองแดงรมดำพี่นะลองเลือกดูว่าชอบสีไหนนะมาคู่เลยรายการนี้มาคู่เลยพี่สามร้อยห้าสิบบาทพี่จะส่งฟรีถึงบ้านนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ ห้าครับนะฮะรายการที่ห้าพี่ รายการที่ห้ามาเปิดพี่ โอ้โห รายการนี้เปิดออกมาเป็นทีเด็ดรายการนี้ครับเป็นนวะแน่นอนครับรายการรองจากเนื้อเงินพี่ รายการรองจากเนื้อเงินพี่นวะเลข code number พี่ นวะเลข code number หนึ่งห้าศูนย์ โอ้โหนวะ นวะมาพี่จ๋านี่ครับ นวะครับ ตอกนอชัดเจนพี่รายการที่สองรองจากเนื้อเงินพี่นวะตอกเก้ารอบโอ้โห รายการนี้ครับที่พี่ๆตามหากันอยู่ครับนะฮะตอกเก้ารอบพี่ดูนะฮะ รายการนี้สวยๆพี่กรอกเก้ารอบนะครับนวะรองจากเนื้อเงินเท่านั้นพี่รายการนี้ขอหกร้อยบาทนะครับรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทรายการพี่สำหรับ อี พี นี้ใครปิดไวปิดได้ปิดมาครับพี่นะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่หกครับ โอ้โหเปิดห้านวะออกมาสามพี่โอ้โหเปิดห้านวะออกมาสามพี่สุดๆครับเนื้อนี้เนี่ยครับมาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปเป็นรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดออกมาพี่เป็นเนื้ออะไรพี่เลขค้นเบอร์สามหกสอง เลขค้นเบอร์สามหกสองพี่นะฮะรายการที่เนื้อทองแดงรมดำพี่รายการที่แบ่งบูชากันไปพี่สามร้อยบาทส่งให้พี่นะครับสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเลยนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาครับ โอ้โห รายการที่เจ็ดเปิดออกมาครับ เลขค้นเบอร์สองเก้าแปดนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์สองเก้าแปดเนื้อมหาชนวนนี่ครับเป็นเนื้อมหาชนวนพี่รายการที่สามร้อยบาทจะส่งฟรีพี่ชายนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเป็นเนื้อทองแดงลงยาจีวรนะครับรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทพี่ รายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายนี่ฮะ หรือเอาไปบูชากันได้เลยนะพี่นะฮะรายการที่แปดครับ ต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหเป็นเนื้อทองแดงลงยาขาวครับเนื้อทองแดงลงยาขาวมาดูเลข code number พี่ เลข code number พี่แป๊บนึงนะฮะ เลข code number พี่ เก้าสี่พี่รายการนี้ได้ค้นเบอร์เก้าสี่พี่ครับนะฮะสามร้อยบาทพี่นะครับสามร้อยบาทต้องชอบชอบเลือกเลือกดูได้พี่ชอบแบบลงจีวรหรือชอบแบบลงลงยาพื้นนี่ฮะนะลองเลือกดูพี่นะสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีครับ ต่อมาเป็นรายการที่ สิบครับนะฮะต่อไปเป็นยาคุดนะฮะมาเป็นรายการที่สิบเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้พี่เนื้ออะไรโอ้โหเป็นนวะอีกครับพี่ นวะเลขโค้ดเบอร์พี่หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวครับ โอ้โหนวะ โอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้อนวะแช่น้ำว่านพี่ นะครับ เป็นเนื้อนวะแช่น้ำว่านพี่นี่เห็นนอไหมพี่นออย่างนี้พี่นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับน้องหนูนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อนวะแช่น้ำว่านขอราคาเดิมพี่บอกน้องขอราคาเดิมพี่ห้าร้อยบาทพี่รายการที่สิบนะครับห้าร้อยบาทราคาเดิมพี่ชายโอ้โหนวะแช่น้ำว่านเลี่ยมกรอบมาพร้อมใช้พี่นะครับรายการนี้รายการที่สิบพี่ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับเป็นรุ่นพญาครุฑนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเป็นรุ่นพญาครุฑเปิดออกมาครับองค์ที่หนึ่งโอ้โหรายการนี้เปิดออกมาเป็นองค์ดาราเลยทีเดียวพี่เปิดออกมาเป็นองค์ดาราทีเดียวพี่มาดูเลขโค้ดกันเบอร์พี่เลขโค้ดเบอร์สี่เก้าพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทครับ องค์นี้ห้าร้อยบาทครับองค์ดาราเลยพี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดครับต่อมาเป็นรายการที่สิบสองครับ รายการที่สองเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อนวะคาเบ้าพี่มาดูเลขโค้ดเบอร์พี่ นวะคาเบ้าเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกห้าหนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกห้าหนึ่งครับเนื้อนวะคาเบ้าพี่สวยๆอย่างนี้เนื้อนวะคมๆอย่างนี้ครับเป็นงานหล่อจิวเวลรี่พี่นะครับไม่ใช่งานหล่อแบบดั้งเดิมนะครับนี่ครับสวยๆคมๆนี่รายละเอียดแน่นครับรายการที่สิบสองพี่นวะคาเบ้าห้าร้อยบาทนะครับมาเปิดกันต่อลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามเปิดออกมาพี่รายการนี้เรืองแสงเนี่ยนะฮะรายการที่ได้ยาเรืองแสงหรือเปล่าพี่โอ้โหไม่ใช่ครับนวะคาเบ้าพี่งานลงยาเหมือนกันพี่นวะคาเบ้าลงยาเหมือนกันพี่มาดูเลขโค้ดเบอร์กันพี่ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งอะไรที่อย่าง มองไม่ชัดไม่ต้องแกะถุงนะครับเดี๋ยวพี่ไปลุ้นกันเองดีกว่านะผมขอห้าร้อยบาทนะครับผมขอห้าร้อยบาทต้องแกะถุงพี่นะครับมาลุ้นต่อพี่ชายรายการที่สี่ครับนะฮะรู้ว่าเป็นนวะข้าเบ้าลงยาเต็มระบบเลยกันพี่เนี่ย รายการที่สี่เปิดมาพี่ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อนวะลงยาขาวดำพี่สำหรับคนชอบดุดุโหดพี่ต้องรายการนี้เลยมาดูเลขโค้ดกันพี่ ดุดุโหดต้องเป็นองค์นี้เลยพี่เลขโค้ดเบอร์ห้าสามครับเลขโค้ดเบอร์ห้าสามลงยาสวยๆอย่างนี้พี่ลงยาขาวดำพี่โอ้โหพี่ สุดจัดองค์นี้สวยเข้มขลังมากนะครับรายการที่สิบสี่พี่ต่อมาเป็นรายการที่สิบห้าพี่จ๋าเนี่ยครับ รายการที่สิบห้าพี่เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อชวนนวลหุ้มทองคำแท้พี่รายการนี้เป็นเนื้อชนวนหุ้มทองคำแท้พี่มาดูเลขโค้ดกันพี่ เอาละเรามาดูเลขโค้ดมาพร้อมกันพี่นวชนวนหุ้มทองคำแท้เลขโค้ดมาลุยกันพี่ โอ้โหพี่ สุดจัดเลยครับรายการนี้สุดจัดครับพี่จ๋าโอ้โหพี่ โอ้โห ดาทิชู่ติดนิดนึงพี่นะฮะดาทิชู่ติดนึงออกได้นะครับโอ้โหพี่ รายการนี้สวยๆครับ รายการนี้หุ้มทองคำแท้มาดูเลข code number กันพี่ มาดูเลข code number กันพี่เลข code number หนึ่งหนึ่งห้าพี่ โอ้โห เลข code number หนึ่งหนึ่งห้าพี่นะครับ หุ้มทองคำแท้พี่นะครับอันนี้ออกได้เนี่ยติดได้ชู่ฮะ รายการนี้ครับเปิดแบ่งปันพี่น้องกันไปครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทวันนี้ไม่เปิดเปิดแบ่งปันเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปิดให้ครับโอ้โหรายการที่สิบสี่ สิบห้าพี่มาลุยกันต่อพี่รายการที่สิบหกครับ หนึ่งพันสองร้อย ปิดมานะฮะ รายการที่สิบหกเปิดมาพี่ รายการที่หกเปิดมาโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อแบล็คทองครับรายการนี้เป็นเนื้อแบล็คทองโรเดียมครับเลข code number พี่ เลขโค้ดสองโอ้โหมันสะท้อนนะฮะ เลข code number พี่ ต้องแกะขออนุญาตแกะได้ไหมพี่นะฮะ ถ้าไม่แกะเราจะดูเลขไม่ได้เลยพี่นะครับมันสะท้อนไฟนะครับขออนุญาตแกะดูพี่ เลข code number เก้าหกพี่ เลข code number เก้าหกพี่เนี่ย โอ้โหพี่แบ็คทองครับ รายการนี้สวยๆพี่รายการนี้เป็นเนื้อแบ็คทองพี่ เนี่ยเก็บได้เก็บนะพี่จ๋าเก็บได้รีบเก็บนะครับรายการนี้ราคาเดิมพี่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทพี่ชายรายการเดิมครับต่อมาเป็นรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อนวะข้าเบ้าพี่นะฮะเป็นเนื้อนวะข้าเบ้ามาดูพี่ รายการนี้นะครับห้าร้อยบาทเหมือนเดิมพี่ราย อี พี นี้พิเศษให้นะครับผมขอองค์สี่ร้อยห้าสิบประกันนวะข้าเบ้าลองเลือกดูพี่ชอบองค์ไหนนะครับเลขโค้ดองค์นี้นะครับ หนึ่งสามเก้าเก้าครับหนึ่งสามเก้าเก้าพี่องค์นี้ครับนะสี่ร้อยห้าสิบ มาเปิดกันต่อลุยกันต่อพี่รายการต่อไปพี่รายการที่สิบแปดครับ รายการที่แปดเปิดมาโอ้โห เป็นพญาครุฑนะฮะเนื้อทองฝาบาทผิวลุ้งพี่ รายการนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทผิวลุ้งพี่โอ้โห เลข code number อะไรพี่ เก้าสองหกเหรอพี่ เลขค้นเบอร์เก้าสองหกนะพี่ โอ้โหผิวลุ้งสวยๆพี่นะครับผมขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่โอ้สวยจริงนะครับสวยจริงๆพี่รายการที่สิบแปดนะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อนวะขัดเงาผิวลุ้งพี่เป็นเนื้อนวะโอ้โหพี่ดูปีก รายการนี้ปีกสวยๆความเข้มขังสวยๆพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่จ๋ารายการนี้รายการที่สิบเก้าห้าร้อยบาทพี่ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองสองหกครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองสองหกพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับมาดูกันต่อพี่ชายรายการสุดท้ายท้ายสุดครับรายการที่ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบนี่ครับนะเปิดออกมาพี่โอ้โหเป็นนวะผิวลุ้งพี่ นะครับเป็นนวะผิวลุ้งพี่เลข code number พี่ เลข code number พี่ สองห้าสองโอ้โห เลข code number สองห้าสองตอกนอชัดเจนครับเลข code number สองห้าสองจากนอเนี่ยเอาไปพี่วันนี้สี่ร้อยห้าสิบพี่เลือกเลยองค์ละสี่ร้อยห้าสิบพี่นะครับสิบเก้ายี่สิบนะครับนะลองเลือกดูพี่นะครับเดี๋ยวขอขอเพิ่มเติมนิดนึงพี่นะฮะวันนี้น้องๆนะครับไปเลี่ยมพระมาให้พอดีเลยนะครับไปเลี่ยมมาพอดีเลยนะครับมาแบ่งปันพี่น้องครับรุ่นเศรษฐีพันล้านครับนะฮะรุ่นเศรษฐีพันล้านพี่แต่สักครู่นะครับ นี่ครับมากันองค์แรกเลยครับ มากันองค์แรกครับรายการนี้ครับเป็นเลี่ยมอ่าสีขาวฉากงาครับนี่สีขาวงาที่ในรายการนี้จะสวยพี่ รายการเลขโค้ดเบอร์เก้าสามครับเลขโค้ดเบอร์เก้าสามพี่โอ้โหสวยๆพี่เลี่ยมขาวงาพี่นี่ครับรุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นเศรษฐีพันล้านนะพี่จ๋ารุ่นเศรษฐีพันล้านนะครับเลขโค้ดเบอร์เก้าสามพี่รายการนี้สามร้อยบาทพี่ปิดกันได้รายการนี้สามร้อยบาทพอพี่รายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองนี่ครับนี่รายการยี่สิบสองเลขโค้ดเบอร์แปดสามหนึ่งครับเลขโค้ดเบอร์แปดสามหนึ่งพี่รายการนี้นะครับรายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับนะสามร้อยบาทหมดเลยพี่นะครับยกคู่ห้าร้อยห้าสิบพี่นะครับ ต่อมารายการยี่สิบสามครับรายการที่สามเลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดหกครับโอ้โหพี่ดูผิวนะครับลองเลือกดูพี่นะครับเราชอบองค์ไหนพี่นะครับพระเราเลือกเราอยู่แล้วนี่ฮะนี่ครับองค์นี้ก็นะฮะรายการยี่สิบสามนะครับ ต่อมาเป็นการยี่สิบสี่ครับ สักครู่นะครับผมเลี่ยมมาเยอะอยู่นะฮะเลี่ยมมาอยู่ นะแกะซีนเดิมก็ไปเลี่ยมมานะครับนี่ฮะต่อมารายการยี่สิบสี่ครับนะรายการยี่สิบสี่นะเลี่ยมอ่าเป็นพายทองนะครับรายการยี่สิบสี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสองห้า นี่ครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสองห้ารายการนี้ออกเป็นผิวโบราณหน่อยครับนะรายการนี้รายการยี่สิบสี่นะครับ ต่อมาเป็นรายการยี่สิบห้าครับ รายการที่ยี่สิบห้าอ่านี่ครับนะครับเป็นเลี่ยมแบบสีดำนะครับรายการยี่สิบห้าแบบเลี่ยมสีดำนะครับนี่เลขค้นเบอร์สองสองสองหนึ่งโอ้โหพี่เกือบตองรายการนี้เกือบตองพี่ดูดิสองสองสองหนึ่งครับนี่ฮะ มีกล่องพร้อมนะครับมีกล่องพร้อมนะครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ครับมีกล่องพร้อมนะครับการตีพระแท้นี่ครับเนี่ยฮะ ผมไปเลี่ยมให้พี่น้องเฉยครับเป็นรายการจองนะครับไม่ใช่รายการลุ้นนะฮะรายการจองพี่ลองเลือกผิวดูนะครับเลขค้นเบอร์สองสองสองหนึ่งครับรายการนี้รายการยี่ยี่ยี่ห้าครับ ต่อมายี่สิบหกพี่รายการนี้เป็นลมดำนะครับนะเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ครับนะเป็นรายการนี้มีเรื่องลมดำพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สองศูนย์พี่รายการที่ยี่สิบหกครับ ต่อมาการยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดออกผิวแมงทับนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์สามหกเองพี่เลขค้นเบอร์สามหกพี่นะครับรายการนี้การยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ นะออกผิวแมงทับนะครับต่อมาการยี่สิบแปดครับ รายการยี่สิบแปดโอ้โหนี่ออกผิวส้มทองครับนะออกผิวส้มทองพี่เลขค้นเบอร์ห้าหนึ่งหกครับนะเลขค้นเบอร์ห้าห้าหนึ่งหกในรายการนี้นะครับนะรายการยี่สิบแปดนี้ครับ ต่อมารายการยี่สิบเก้ากับสามสิบนะครับก็มีมาเรียกมาให้อีกสองรุ่นนะครับรายการนี้การยี่สิบเก้าครับรุ่นพรหมพรประสิทธิ์นะครับนะฮะรุ่นพรพรหมประสิทธิ์นี่ฮะของหลวงปู่มหาศิลาพี่เลขค้นเบอร์สองสามหนึ่งหนึ่งพี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบ นะฮะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเพราะ อี พี นี้พี่นะมีองค์เดียวนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ อ่า สามสิบหรือเปล่าพี่นะครับรายการที่สามสิบนี่องค์สุดท้ายนี่ ใช่ไหมพี่เป็นยังไง อ่ารายการที่สามสิบครับรายการที่สามสิบเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะเป็นห่วงเงินนะครับมหาชนวนห่วงเงินนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามเจ็ดครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามเจ็ดนะฮะมหาชนวนห่วงเงินนะครับนี่ มีองค์เดียวพี่นะฮะรายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับขอสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับนี่ นะครับ ถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนะครับยังไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะ อี พี ค่ำคืนนี้นะครับชอบถูกใจรายการไหนปิดเข้ามาได้เลยนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับนะผมเดินทางไปอ่าไปงานพุทธาภิเษกก่อนนะครับนะเดี๋ยวพบกันที่นะครับในวันนี้นะครับชอบอ่ารายการไหนก็จองเข้ามาได้เลยนะครับส่วนพรุ่งนี้เช้าจะมี อี พี เปิดจองเป็นวันครึ่งวันสุดท้ายนะครับเปิดจองกรมหลวงชุมพรครับและอีกสามวันรับพระแล้วนะพี่นะครับหลังจากนี้จะไม่มีราคาจองแล้วนะครับนะยังไงฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งพี่ขอบคุณมากๆครับ